อายุ สามสิบ ปีนะครับชำระเบี้ยนะครับเดือนละ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเดือนละ สองพัน บาทเท่านั้นเอง พี่ๆเห็นไหมครับว่าความคุ้มครองที่พี่ๆจะได้รับนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน อ่าผมขออนุญาตตีเป็นเลขกลมๆครับอยู่ที่ประมาณล้านสามนั่นเองชำระเบี้ยเดือนแรกได้ความคุ้มครองหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับในหน้าที่นี้นะครับผม ผมอยากจะแนะนำพี่ๆนะครับเราส่งเบี้ยนะครับแค่ สิบห้า ปีนะครับเราส่งเบี้ยนะครับแค่ สิบห้า ปี หลังจากนั้นนะครับเราไม่ต้องส่งเบี้ยแล้ว เราสามารถหยุดส่งได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังได้รับความคุ้มครองครับต่อเนื่องนะครับไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมหากพี่ๆนะครับอายุยืนยาวนานนะครับและเกิดจากไปนะครับและเกิดจากไปตอนอายุ เก้าสิบ ปีนะครับหากพี่ๆนะครับจากไปตอนอายุ เก้าสิบ ปีนะครับพี่ๆเห็นไหมครับว่าทุนประกันชีวิตนะครับจากล้านสามนะครับจากล้านสามณตอนที่พี่ๆทำไว้ตอนที่อายุ สามสิบ ปีนะครับพี่ๆนะครับจะมอบมรดกนะครับจะมอบมรดกนะครับเป็นทุนประกันอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าบาทผมขออนุญาตตีเป็นเลขกลมๆนะครับอยู่ที่ประมาณล้านหกนั่นเองนะครับผมล้านหกในส่วนตรงนี้นะครับเป็นมรดกนะครับให้กับทายาทให้กับผู้รับผลประโยชน์นะครับให้กับคนข้างหลังให้กับคนที่เรารักนั่นเองครับผมหากพี่ๆนะครับจากไปตอนอายุ เก้าสิบ ปี เห็นไหมครับว่าเบี้ยหลักพันนะครับได้ความคุ้มครองหลักล้านนะครับ